มาแล้วครับ เสือดำเจ้าแห่งความเร็ว แซงทุกสปีด Pan VIgor XI Microfiber สำหรับตัวชุดพื้นนะครับ เป็นยาง Non Marking Sole เกาะพื้นเพิ่มสปีดได้เป็นอย่างดี มาพร้อมเทคโนโลยี Zero Gravity ช่วยป้องกันการบิดงอของรองเท้า บวกกับเทคโนโลยีของ High Rebound Shock นะครับผมเพิ่มแรงดีดกลับได้อย่างว่องไว Upper นะครับ เป็นไมโครไฟเบอร์และเคลือบด้วย PU อีกหนึ่งชั้น ป้องกันรอยขีดข่วนได้ดี มาพร้อมลวดลายที่ดุดัน ส่วนตัวด้านบนแต่งผ้าตะข่ายที่ช่วยระบายอากาศได้ดี ตอบโจทย์นักฟุตซอลสายสปีดได้เป็นอย่างดี ด้านในบุโฟมนุ่มมาก ใครอยากได้รองเท้าที่ใส่แล้วถนอมเท้าไม่ควรพลาด มีปุ่มซิลิโคนด้านในยึดแน่น เหนียว หนึบเกาะเท้าได้เป็นอย่างดีเลย ราคาเปิดตัวนี้นะครับผมจะอยู่ที่ 3,290 นะครับผม กดสั่งซื้อตอนนี้นะครับ ลดเหลือเพียงคู่ละ 2,960 บาทนะครับ และมีสินค้าสัมมนาคุณให้อีก 5 ชิ้นเลยนะครับ โปรเด็ดขนาดนี้รีบกดกันเลย